ป้ายมาใหม่แม่ก็เลย spoil นิดนึงนะป้ายมาใหม่นะแคปไว้ให้เขาหน่อยนะ เขาอาจจะไม่ได้ดูเขาเพิ่งมาถึงวันนี้สดๆร้อนๆเนี่ยป้ายเนี้ย แล้วก็อีกป้ายหนึ่งที่มาใหม่เป็นป้ายของน้องแซกนะ ป้ายน้องแซกอยู่ไหนวะ ป้ายน้องแซกนะป้ายน้องแซกมาใหม่ แคปไว้ให้แซกหน่อยนะลูกนะไฟก็ไม่ติดไฟก็ไม่ติด แต่ว่าให้เห็นนุ๊กปายด้วยแล้วกันนะแคปให้แซกนะ แคปให้เขาหน่อย bye bye แม่ขอถามค่ะถามเลยค่ะลูก ถ้าแม่อ่านทันนะถามเลยนะ ถามเลยแม่ไลฟ์ไม่ได้นานนะเพราะว่าไม่ได้งานแม่นะลูกนะงานแม่จบไปแล้ว แม่จะไลฟ์แป๊บเดียวงานเสี่ยแปงเขาลูกแต่ว่าไปซื้อไลฟ์เสี่ยแปงนะลูกนะ วันนี้ฝากด้วย ถามมาเลยค่ะลูกถามมาเลยแม่อยู่ได้แป๊บเดียวนะลูกอยู่ได้5 นาทีเองนะลูกนะ แม่หาป้ายสปป.ลาวไม่เห็นน่ะ แต่แม่เห็นอยู่นะป้ายสีฟ้าไขมันน่ะแม่เห็นอยู่แต่ว่าตอนนี้ไม่รู้อยู่ไหน มาตามหาป้ายเขาได้เนี่ย ถามมาสวัสดีค่ะลูกแม่อยู่ไม่ได้นานแม่อยู่ไม่ได้นานแม่มาตามหาป้ายเพราะนั้นพวกหนูดูกันนะดูกันแป๊บๆนะลูกนะ ดูกันแป๊บๆดูกันแป๊บๆดูกันแป๊บๆดูกันคนละมุม แม่มาตามหาป้ายนะลูกนะแม่มาตามหาป้าย แม่หาป้ายไขมันไม่เจอเนี่ยแม่เอ็นดูเขาอยู่เนี่ย น้องลงแล้วลูกน้องลงแล้วต้องแค่นี้นะลูกนะน้องลงแล้วนะ เดี๋ยวแม่ขึ้นไปข้างบนมั่งเพราะว่าน้องลงแล้ว เนี่ยเต็นท์เขาก็เตรียมแล้วเต็นท์น่ะ น้องลงแล้วน้องลงแล้วน้องไปหาพ่อแล้วเนี่ยพ่อน้องอยู่เนี่ย คุณแม่คะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก คุณพ่อกับคุณแม่น้องมานะลูกนะ เนี่ยคุณพ่อน้อง วันนี้แม่มาตามหาป้ายคนที่ทักแม่ว่าไม่เห็นป้ายแม่ก็เลยจะมาตามหาให้ ใครจะขึ้นต่อเนาะ เห็นป้ายไขมันบ่ ไขมันสปป.ลาวอ่ะ ก็มาหาให้อยู่นี่แหละเขาบอกว่าเขาเห็นเขาว่ามันตกอ่ะ แต่จะมีคนมาซาวต่ออยู่นะลูกแป๊บนึง เดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกเดี๋ยวแม่จะออกไปข้างนอกอยู่ แม่ให้เห็นอยู่ลูกแม่ให้เห็นอยู่แม่แอบอยู่ แม่เข้าใจพวกหนูอยู่ลูก แม่เข้าใจพวกหนูอยู่นะลูกนะ แต่แม่มาตามหาป้ายให้สปป.อุ้ยใคร อุ้ยใครเดี๋ยวแม่ขอดูก่อนนี่ใคร ใครเนี่ยใครเนี่ยใครเนี่ยอุ้ยใคร อุ้ยใครสวัสดีค่ะลูก แม่มาตามหาป้าย ส่งจูบหน่อยส่งจูบทำเป็นไหมส่งจูบอ่ะโอ้ย ละลาย แม่มาตามหาป้ายเดี๋ยวนะคะแม่หาก่อนนะเดี๋ยวแม่พาไปดูลูก เดี๋ยวแม่พาไปดูแม่หาป้ายแป๊บหนึ่ง แม่หาป้ายแป๊บหนึ่งนะ ไม่มีลูก ไม่มีไม่มีไปไหนน่ะ ไม่มีไปไหนน่ะ เดี๋ยวแม่พาไปดูข้างนอกด้วยแล้วแม่ก็จะกลับแต่ดูพี่เต้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ดูพี่เต้แป๊บหนึ่ง อ่ะพี่เต้พูดภาษาอะไรอ่ะ ดูพี่เต้แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแม่ก็จะกลับแล้ว ไม่ต้องหาทางออกหรอกลูกมันไม่มี หายังไงก็ไม่เจออะลูกทางออกอะ แม่อาบน้ำร้อนมาก่อนแม่รู้ลูกหาทางออกไม่มีค่ะลูกวงการนี้ไม่มีทางออก สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะลูก แม่ไม่เจอป้ายจริงๆว่ะ วันนี้แม่มาตามป้ายพอดีว่ามีน้องๆมาทักแม่ว่าไม่เห็นป้ายตัวเองแม่ก็เลยมาตาม สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะลูก น้องเต้น้องเต้เอ็นดูบอกให้ส่งจูบก็ส่งจูบนะเมื่อกี้อ่ะ มากางเกงเต้โอ้ย มากเหมือนกัน ไม่มีทางออกลูกจ๋าลูกรักมันไม่มีทางออกนะคะลูก ทำไมมีคนลาออกมีค่ะลูกลาออกอะมี คะแนนเต ขอนแก่นออกอีกทีอยู่ขอนแก่นนะคะแม่ค่ะได้ลูก โอ้เพราะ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  เพราะเพราะลูกเพราะ เสียแปงอยู่ไหนนะเสียแปง แม่ตามหาเสียแปงก่อน อ๋อป้านอีแอบมารายงานตัวจ้าลูก เอาป้ายมาโพสต์หนูจะเอาป้ายไหน เล่นกี่ทุ่มเล่นเหมือนเดิมค่ะลูก2 ทุ่มนะคะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะลูก พี่ปายลงไปแล้วอะลูกแล้วเขาอยู่ในห้องอะค่ะ ดูพี่เต้ไปก่อนนะคะ ถ้าเขาอยู่ในห้องแล้วส่วนตัวแล้วแม่ไม่อยากเข้าไปอะลูก สวัสดีค่ะแม่แอลสวัสดีค่ะลูก อยากเห็นพี่นุกถ้าพี่นุกยังยืนอยู่ข้างนอกอะจะเห็นนะแต่ถ้าเขาเข้าไปข้างในแล้วแม่จะไม่เข้าห้องนะลูกนะโอ้ยโชคดีลูกยังอยู่ข้างนอกกันหมดเลย โชคดีนะลูกนะ แต่ว่าได้แป๊บเดียวพ่อแม่พี่ปายเห็นหมดเลยแต่ได้แป๊บเดียวนะลูกเพราะว่าให้เกียรติเขานะเขาอยู่กับพ่อกับแม่เขาเขามีโลกส่วนตัวเขานะคะลูก เราก็ได้แค่แอบดูแวบๆนะลูกนะชื่นใจไหมชื่นใจแล้วก็โอเคนะลูกออกบอกโอเคซิแล้วชื่นใจ ถ้าชื่นใจคุณแม่จะออกไปแวบหนึ่งอีกแวบหนึ่งนะคะ ลูกแช่ไม่ได้เขาอยู่กับครอบครัวนะลูกนะ